สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
สิงห์
สิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึง 16 กันยายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าป่าของเราบ้างคุณจะมีอะไรไปขยี้เขาขู่เขาอีกหรือเปล่า
อ่า ดิฉันก็จะเอาอนาคตมาบอกเขาว่าสิคุณอ้อย
เขาจะได้รู้ว่าควรจะต้องทำแบบไหนนะคะ
มาเลยค่ะ คุณเจ้าป่าในเดือนนี้นะ <sighs> ถอนใจก่อนเลยเราต้องถอนใจก่อนเลยคุณอ้อย
<laughs>
เพราะว่าเป็นเดือนพันธุ
ค่ะ
ไอ้ที่ไปจัดมาเนี่ยนะ ยังไม่ถูกใจ
อ่า
<laughs> เพราะ
แล้วไม่ได้จัดเล็กนะจัดใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย เพราะเราจะบอกว่าพันธุเนี่ยนะเขาเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าของมีค่า มันเป็นสิ่งของเลยแหละสำหรับสิงห์เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าหน้าตา
เล็กๆไม่
ใหญ่ๆสิงห์
ใหญ่ๆชอบ <laughs> เสียชื่อไม่ได้เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได
เราต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่หน้าตา แน่นอนเขาเนี่ยนะ
้
เราจะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะเขาเนี่ยมีความนิดอีกแล้วคุณอ้อย จะเอาอะไรไปตบความนิดเขาลงดีเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมแต่เราจะบอกว่าถ้าคุณเนี่ยนะนิดแล้วคุณได้แล้วมันเป็นแรงผลักดัน หรือมันเป็นแรงถีบดันเลย ให้สิ่งของดิฉันเนี่ยมีความขยันขันแข็งในเวลานี้ก็เอาไปเถอะเพราะบอกเลยนะว่าปีหน้าเนี่ยนะ ขยันกว่านี้อีก <laughs> มันมีดาวขยันเกิดขึ้นในปีหน้าแน่นอน แต่ในเดือนพันธุแบบนี้เรามาเริ่มกันในวันที่8พฤศจิกา8พฤศจิกาขยี้กันที่ดาวพฤหัสนะคะ
ค่ะ
เดินก็อยู่ในเรือนคู่ ดิฉันรอเวลานี้มาแล้วคุณอ้อย ช่วงก่อนกำลังตกเหลือเกิน
<laughs> คุณจะเริ่มขยี้เลยใช่ไหมตอนนี้เลยไหม
ตอนดาวพฤหัสลงมากำลังตกเหลือเกินแม่ขยี้ไม่ขึ้นเลยคุณอ้อย
ตอนนี้ขยี้ได้เลยใช่ไหม
โอ้ยขยียบเลยแหละตอนนี้ <laughs> เราต้องบอกว่า
ขยำขยี้เลย
ตอนนี้เนี่ยนะ ดาวพฤหัสเดินเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานิ ถึงตายมีแล้ว
<laughs>
ดาวพฤหัสเดินมาอยู่ในเรือนปัตตานิสัมพันธ์ที่ดาวปัตตานิเดินไปอยู่ที่เรือนการงาน ยังไม่หมดดาวการงานไม่เขามาอยู่ในเรือนปุตะดูสิ
การเงิน
ความโชคดี
สิ่งใหม่ๆเรื่องใหม่ๆ
ในเรื่องการงานมาจากคู่ คู่ในที่นี้เนี่ยถ้าเรายังไม่มองไปเรื่องหัวใจเรามองไปเรื่องคู่ลูกค้า
คู่คิดคู่มิตรคู่ปรึกษาคู่สัญญาคู่ลูกค้าได้หมด
บางคนทำงานอยู่เขาเรียกว่างานประจำไม่มีลูกค้าเลยจ้าไม่ได้ติดต่อใครเลยก็คนที่คุณทำงานด้วยนั่นแหละเช่นแผนกข้างๆหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่คุณน่ะจะต้องไปติดต่อประสานงานอะไรกับเขาอะ
อือฮึ
ตอนนี้มันเหมือนกับความโชคดีต่างๆมันมาจากเขาเพราะฉะนั้นคุณเองต้องผูกมิตรเข้าไว้
คือบางทีสิงห์เขาจะชอบรอให้คนเข้ามา แต่ว่าบางทีไม่ได้เข้าไปหาเขาไงตอนนี้เปลี่ยนบ้างตอนนี้เราทำทั้งสองอย่างบ้างคือทั้งเขาเข้ามาด้วยแล้วเราก็เข้าไปหาเขาด้วย
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันต้องมีการสัมมาสัมไปคือแบบมีน้ำจิตน้ำใจมีนู่นมีนี่มีนั่นก็จุ้งกระจิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องใช้ไปในเรื่องหน้าที่การงานนะถ้ามันเกินกว่านั้นน่ะถ้ามันเกินกว่านั้นเนี่ยขยี้ขย่ำเลยว่าการงานของคุณที่ดีความโชคดีต่างๆมาจากคู่อีกในหนึ่งก็คือคู่รัก
อ่า <laughs>
คู่รักที่เป็นแฟนกันหรือยังไม่แต่งงานกันหรือแต่งงานกันแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียกว่าคู่รักต่างๆเนี่ยถ้าคุณลองมีปัญหากับคู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่เรื่องคบซ้อนหรือเรื่องอะไรตามมาเนี่ยมันจะทำให้การงานความโชคดีดิ่งลง
โอกาสใหม่ๆเรื่องงานใหม่ๆและซึ่งงานนี้แหละนี่ที่จะนำพามาเรื่องเงินนี่แหละไปหมด
หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเดือนนี้ที่ทำหิ้งรอไว้เนี่ยนะ <laughs> เดือนนี้เรามาเขาเรียกได้ว่าต้องบริหารหิ้งแล้วต้องปัดกวาดหิ้งนิดนึงแล้วพยายามคีปคู่ไว้ดีกับคู่ไว้พยายามอย่ามีปัญหากับคู่ถ้าคุณไม่มีปัญหากับคู่การงานของคุณไม่มีอุปสรรคการงานของคุณมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมีความโชคดีเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาแน่นอน
อ่า
เพราะนั้นเรื่องการงานอาหารก็รอเวลานี้นะคะ
<laughs>
<laughs> นะแล้วมาต่อกันเลยในวันที่17พฤศจิกา
ค่ะ
ดาวประจำตัวเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วไม่ได้มาคนเดียวนะเขาดึงเอาดาวประจำเรือนการเงินคือดาวพุธเดินเข้ามาตามด้วยเดือน วันที่เท่าไหร่เนี่ยคุณอ้อย
17 17
17 พฤศจิกาวันนี้ดิฉันคงต้องปิดกระเป๋าแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเงินเนี่ยนะกับดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่กับสิ่งเนี่ยสิ่งของที่นีดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณ
<laughs>
ไปอยู่
เล็งไว้ละเล็งไว้ละ
เขาเรียกว่า
เล็งทุกเดือนเลยอ่ะ
เมื่อตอนเดือนที่แล้วเนี่ยนะไปเล็งไว้เดือนนี้ไปยิงเลยคุณอ้อยไปยิงให้โดนเต็มๆเลยในวันที่17พฤศจิกาเหมือนตัวเขาเองจะได้อะไรจะได้มาซึ่งบางคนอยากเปลี่ยนรถซึ่งเปลี่ยนมาแล้วไม่ถูกใจหรืออาจจะเปลี่ยนรถไปแล้วตอนนี้อาจจะมีการตกแต่ง
อืม เออ อ่า
แล้วก็มองไปตกแต่งทำอะไรที่มันดีขึ้นหรือทำอะไรต่างๆเช่นปรับปรุงบ้านซ่อมแซมบ้านหรือบางคนเนี่ยนะจังหวะที่นิดมานานแล้วอยากได้ที่ดินผืนนี้มากเลยโหถูกใจ
ค่ะ
กะว่าเนี่ยถ้าเกษียณเมื่อไหร่นะจะมาสร้างบ้านที่นี่โอ้โหแล้วก็เดือนจังหวะนี้เป็นจังหวะที่อยู่ดีแบงก์ตอบรับ
บางคนก็มีโอกาสได้ลงทุนในเกี่ยวกับต่อยอดทางธุรกิจอยากจะมีธุรกิจของตัวเองหรือจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆมีโอกาสได้จ่ายเงินตรงนี้แน่
หรือ แน่นอน
แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการต่อยอดไป
ใช่เพราะเราถึงบอกไงว่าตอนนี้เนี่ยนะจังหวะการงานของคุณคือดีมากอยู่แล้วจังหวะการเงินของคุณเดือนนี้มันเหมือนคุณได้จ่ายแต่คุณมีไงสิ่งคุณมีเงินจ่ายแน่นอนเพราะว่างานคุณดีขนาดนี้แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคุณเนี่ยนะซุกซ่อนเงินไว้ เพราะว่าเราคุยกันมา2
<laughs>
ปีแล้วสิคุณเนี่ยเราบอกแล้วใต้โต๊ะใต้เตียงอะไรคุณซ่อนให้หมดเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้สิ่งเหล่านี้กลับมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สินก้อนใหญ่หรืออะไรต่างๆแล้วเราจะบอกเลยนะว่าตอนนี้ดาวเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยนะอยู่ในเรือนอริเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
คุณจะนอนตีพุงอยู่บ้านไม่ได้
มันต้องทำอะไรสักอย่างบางทีอาจจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างเลยด้วยซ้ำเพราะว่าคุณอยากได้เยอะไง
ใช่ ใช่คุณอ้อยแล้วเราจะบอกงี้ว่าปีหน้าดาวขยันที่จะมากระตุ้นแล้วเป็นแรงถีบดันให้กับคุณอีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีเดินเข้ามาเป็นเกษตรอยู่ในเรือน
มรณะ
มรณะมรณะเป็นเกษตรอริเป็นเกษตรคือตอนนี้เนี่ยนะปีหน้าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าหลัง8 เมษายนเนี่ยต้องขยันต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันโอ้โห
คือมันจะมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะให้คุณต้องทำแล้วทำครั้งนี้มันก็ได้เยอะได้ใหญ่ได้สมความต้องการ
สิ่งเนี่ย อะไร เราจะถามว่าเราจะเอาอะไรไปกระตุ้นความขยันเขาดีคุณอ้อย
คือตอนนี้คือพูดถึงเรื่องคู่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมว่าคู่สำคัญเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บคู่ไว้ให้ดีที่สุด เพราะคู่คือพูดง่ายๆตัวเงิน
อะไร
<laughs> ตัวที่เป็นเงินตัวที่เป็นความสำคัญเป็นทรัพย์สินเงินทองของเขาเป็นงานของเขา
เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมานะไปรอที่หิ้งก่อน
เป็นงานของเขาแล้วคนที่จะเข้ามาก็คือไม่ต้องให้ถึงกลับมาเป็นคู่ให้เขาเข้ามาเป็นแค่ connection ก็พอเพราะฉะนั้นเรื่องคู่คุณสำคัญอะไรที่เกี่ยวกับคู่โดยตรงดาวศุกร์ค่ะ
ค่ะ
อัญมณีประจำดาวศุกร์คือ rose quartz
ค่ะ
ที่เราใส่กันอยู่นี่เอง แล้วไม่ได้ช่วยแค่เรื่องคู่ช่วยในเรื่องเจรจา
ค่ะ
เมตตามหานิยมเมื่อก่อนเราจะต้องรอให้คนเข้ามาแต่ตอนนี้เราสามารถเข้าไปหาใครก็ได้คุยกับลูกค้าก็ได้งานใหญ่ๆของคุณเมื่อก่อนเราจะเหมือนกับว่าฉันนี่สิงฉันจะไม่ยอมลดตัวลงไปคุยกับนั่นนี่นี่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เราต้องเป็นสิงที่ฉลาด เราต้องเป็นสิงที่อ่อนน้อมสุขุมคัมภีรภาพค่ะเพราะว่างานใหญ่กำลังมาเงินใหญ่ๆกำลังมาแนะนำเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นหัวใจสำคัญของจักระทั้ง7ถ้าตรงนี้บล็อกทุกอย่างบล็อกหมดงานเงินความรักบล็อกหมดถ้าตรงนี้เปิดคุณได้มากกว่าคนอื่นเพราะคุณเป็นสิงห์เพราะคุณเป็นพระอาทิตย์ค่ะตอนนี้พระอาทิตย์
ค่ะ
ส่องแสงสว่างมากๆนะคะเราสองคนก็มีอะไรดีๆแบบนี้มาบอกทุกเดือนนั่นแหละค่ะก็อย่าลืมนะคะที่เขาขยี้ไว้
ค่ะ ค่ะ ขยำไว้ด้วยค่ะ
ที่เขาขยี้ขยำไว้นะคะใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามก็กดได้เลยนะคะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ